มันร้อน เออ ครับ บีเอ็มมีหลังคาก็เดี๋ยว เก็บมิดชิดไงคนจะได้เข้าอะไรไม่ได้
เนี้ย ผมก็ต้องเก็บไว้ในนี้เพราะมันต้องอยู่ในนี้อีกนานมันเป็นคดีในของกลาง
อืมครับครับ
ใช่ไหมครับ และอันเนี้ยผมมีที่เก็บชัดเจนนะ
อืม
ว่าผมมีป้ายเป็นที่เก็บรถของกลาง
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าผมจะเอารถใครมาเก็บเก็บเก็บ
อืมครับ
คือหนึ่งเพื่อความ
นี่รถคุณตาครับ เอาดอเอาดอที่จอดเอาดอ นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่นี่ผมอยู่นี่ทำงานเลยพี่ตามสบายเลยตามสบายเลยผมอยู่แค่นี้แหละ รถคุณตาครับ นะ
ตอนนี้ก็ยังคงมีเจ้าที่คอย
โอ้โหดูรถคุณตาครับเอาดอ นะ เอาดอ
พี่กัน
ครับ
พี่เขาอธิบายแล้วตำรวจ
เออพี่เขาอธิบายเข้าใจแหละ เข้าใจเข้าใจ ใช่ เพิ่งมาทีหลังนะ มันก็มองในแง่ดีถือว่าเอาดอรับลมเดี๋ยวรถมันร้อน